เจ็ดเดือนบรรลุธรรมเดือนที่สองวันที่ยี่สิบแปด ฝัน คืนนี้ฉันฝันว่าเจ้านายเรียกไปพบและกล่าวตำหนิฉันอย่างรุนแรงในเรื่องต่างๆพร้อมทั้งเปรียบเทียบกับคู่แข่ง บอกทำนองว่าดูสิผมไม่เคยเห็นคุณเจ๋งได้เท่าเขาสักเรื่อง ในฝันฉันเป็นทุกข์สาหัสอกใจเค้นเครียดก้มหน้าเหมือนหายใจไม่ออก พยายามตั้งสติรู้ลมก็เหมือนฝืดฝืนคล้ายโดนกระสอบทรายยันหน้าอกกดหลังติดกับพนักพิงอย่างไรอย่างนั้น แต่แล้วในที่สุดฉันก็ทุบโต๊ะปัง ทะลึ่งยืนพรวดและประกาศก้องว่าฉันขอลาออก และเดินออกจากออฟฟิศไม่เหลียวหลัง ช่างเป็นภาวะที่ปลอดโปร่งอากาศนอกออฟฟิศสดชื่นลมหายใจสะอาดและนุ่มลึกเต็มปอดที่ขยายออกจนสุด อากาศรอบด้านชุ่มฉ่ำเย็นสบายเหลือหลาย เงยหน้ามองท้องฟ้าก็เห็นเป็นสีครามประกายมุก สวยสดไม่มีสิ่งใดเทียบมาก่อนรอบด้านคล้ายยิ้มเท่ากับริมฝีปากที่เหยียดกว้างขวางของฉัน ไม่มีวันใดในช่วงแห่งความคับแค้นใจที่รู้สึกเบิกบานได้เท่านี้เลย ตื่นขึ้นด้วยความสดชื่นถ้าเป็นคนอื่นนี่คงเป็นฝันผ่านชั่วข้ามคืนที่เหลวไหลไร้สาระ ไม่ตรงกับความเป็นจริง ไม่มีอะไรน่าใคร่ครวญพิจารณา แต่เพราะฉันเคยพบอสุภเถระคาถาว่าด้วยสุภาษิตเกี่ยวกับความฝันของพระเถระชื่ออสุภะ ก็เห็นว่า ความฝันเป็นสิ่งที่เก็บเกี่ยวมาคิดมาเจริญปัญญาให้บรรลุธรรมได้ พระอสุภะท่านฝันว่าได้ห่มจีวรสีอ่อนเฉวียงบ่านั่งบนคอช้างเข้าไปบิณฑบาตยังหมู่บ้าน พอเข้าไปก็ถูกมหาชนพากันมารุมมุงดูอยู่ จึงลงจากคอช้างแล้วค่อยกลับสติลืมตาตื่นขึ้น พิจารณาด้วยความสลดใจว่า ในฝันนั้นท่านไม่มีสติสัมปชัญญะ จิตแสดงความกระด้างด้วยความมัวเมาชาติตระกูล ยังมิใช่ผู้ละแล้วซึ่งอัสมิมานะ เมื่อท่านเห็นความน่าสังเวชแห่งจิตตนอยู่เช่นนั้น บวกกับที่ได้สั่งสมอบรมเจริญสติปัฏฐานมาอย่างดีก่อนหน้านี้แล้ว ก็ได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในพุทธศาสนา แน่นอนฉันยังแก่กล้าไม่พอขนาดพิจารณาฝัน เห็นความจริงเกี่ยวกับมานะแล้วสามารถละจนบรรลุธรรมได้ แต่อย่างน้อย ก็ได้ปัญญาแบบเก็บนิดเก็บหน่อย ฉันเห็นจากฝันที่สดชัดสมจริงนั้น ว่าคนเราอาจสุขทุกข์ได้เท่าๆสุขทุกข์ยามตื่นอยู่จริง แล้วอย่างนี้สุขกับทุกข์ทั้งหลาย จะต่างอะไรจากฝัน ผ่านมาแล้วผ่านไป ให้ระลึกว่าสิ่งนั้นล่วงไปแล้ว ไม่ใช่ความรู้สึกอยู่กับเนื้ออยู่กับตัวเราในเวลานี้อีกแล้ว กลายเป็นของไม่จริงในปัจจุบันไปเสียแล้ว สรุปสิ่งที่ได้จากเดือนที่สอง หนึ่ง สติเริ่มย่างก้าวเข้ามาในมิติของนามธรรมเน้นหนักที่เวทนา บางครั้งล่วงเลยไปรู้สภาพจิตบ้างอันเป็นธรรมดาที่เมื่อเห็นเวทนาชัด ลักษณะจิตย่อมปรากฏอย่างแยกไม่ออก และเมื่อเห็นเวทนามากเข้าจนถึงขั้นเปรียบเทียบชัดได้ว่าระหว่างตื่นกับฝันยามหลับ สุขทุกข์ทั้งหลายไม่แตกต่างกัน ความถือมั่นในสุขทุกข์ทั้งหลายยิ่งเบาบางลงจนเหลือเยื่อเท่าใยแมงมุม อย่างน้อยก็ขณะมีสติรู้ชัดอยู่นั้น สอง การยอมรับสภาพตามจริงที่กำลังปรากฏ แม้ว่าเป็นสภาพไม่ดีไม่น่าพอใจทำให้เกิดทุกข์อึดอัดขัดข้องอย่างไรก็ตาม น่าจะเป็นกุญแจดอกใหญ่ที่สุดสำคัญที่สุดที่จะเปิดกายนครและจิตตนครนี้ ให้สติเดินเข้าไปสำรวจศึกษาได้โดยปราศจากฝ้าหมอกขมุกขมัวใดมุงบัง ขณะที่นิสัยไม่ยอมรับความจริงอันเป็นธรรมชาติหนึ่งของมนุษย์เปรียบเสมือนเชือกที่มัดมือเท้าเราไว้กับเครื่องจองจำชื่ออุปาทานไปจนกว่าจะตาย พอตายแล้วก็ต้องเกิดใหม่มาอยู่กับเครื่องจองจำชื่อเก่า แปลกเปลี่ยนไปก็เพียงฉากแวดล้อมของเครื่องจองจำเท่านั้น